ถึงเวลา ที่เรา รวมจิตอาสา
คุณผู้ชมคะในอดีตประเทศของเรามีทรัพยากรป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากมายนะคะเป็นแหล่งรวมของพืชสัตว์น้ำและสัตว์บกนานาชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เราด้วยกันทั้งสิ้นค่ะแต่จากกระแสการพัฒนาประเทศอย่างรวดเร็วส่งผลให้ป่าชายเลนหลายแห่งนั้นถูกทำลายลงค่ะบางแห่งถูกรุกล้ำเพื่อทำนากุ้งบางแห่งถูกถมดินปรับพื้นที่เพื่อสร้างแหล่งชุมชนแต่สำหรับปัญหานี้นะคะเครือข่ายทสมจังหวัดชลบุรีมีแนวทางในการจัดการค่ะและยังถือเป็นจังหวัดที่มีความเข้มแข็งด้านการขยายเครือข่ายนักอนุรักษ์อีกด้วยเราจะไปดูกันนะคะว่าพวกเขามีวิธีรับมือกับปัญหาเหล่านี้อย่างไรค่ะ
การที่ป่าพื้นที่ป่าชายเลนเราหมดไปในอดีตที่เคยอุดมสมบูรณ์นั้นมันเกิดจากการขยายตัวของภาคประชาชนภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคเกษตรกรรมทำให้มีการเปลี่ยนสภาพจากป่าที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยที่ อนุบาลสัตว์น้ำหมดไปมาเป็นสถานประกอบการบ้างเป็นที่อยู่อาศัยบ้างมาเป็น ด้านการเกษตรบ้าง
ผลกระทบที่ป่าชายเลนเสื่อมโทรมลงคือแหล่งอาหารเนี่ยมันลดลงสัตว์เล็กๆน้อยๆที่เคยอยู่ในป่าชายเลนมันก็ลดลงและทำให้ชาวบ้านที่เคยหากินในป่าชายเลนตรงนี้ออกไปหากินที่ไกลขึ้น
เมื่อพื้นที่ป่าชายเลนถูกรุกล้ำทำลายจนลดจำนวนลงผลเสียจึงเกิดขึ้นกับชุมชนอย่างเห็นได้ชัดค่ะและนี่ก็เป็นที่มาของการปลุกกระแสแนวคิดด้านการอนุรักษ์ให้เกิดขึ้นในพื้นที่นี้นั่นเองค่ะ
ในการเกิดเครือข่ายทสมวันนี้คงต้องย้อนกลับไปว่าในชุมชนมีการก่อตั้งเครือข่ายองค์กรชุมชนในพื้นที่ขึ้นมาก่อนเพื่อ ช่วยกันแล้วก็ไปดูแลกันในศักยภาพของคนในแต่ละกลุ่มแต่ละพื้นที่ว่าเขามีความสามารถมีความถนัดในด้านไหนเอาคณะกรรมการในโครงสร้างเดิมเอาไปกระจายแล้วก็ไปพัฒนาในแต่ละกลุ่มเช่นกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้ากลุ่มทำดอกไม้ประดิษฐ์เราก็ทำเป็นเครือข่ายในชุมชนเพื่อเวลาที่เราจะมีปัญหาเวลาที่เราจะแก้ไขปัญหาเราก็ใช้หัวหัวของคนในกลุ่มนี้เอามานั่งคุยกันเราสามารถที่จะเอาปัญหามาวางบนโต๊ะแล้วก็คุยพูดจากันได้ง่ายขึ้นและสามารถที่จะเข้าถึงในการแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น
ทสมชลบุรีมีความเข้มแข็งในการขยายเครือข่าย คือเราดูถึงเรื่องของพื้นที่ แล้วก็องค์ความรู้ของแต่ละพื้นที่ของเขาว่า เอ่อเขามีอาชีพ อะไร เพราะว่าการทำเรื่องของจิตอาสาเนี่ยเราจะต้องอยู่รอดในการทำอาชีพของเราควบคู่ไปด้วย ก็คือตรงเนี้ยที่เราได้อบรม ให้ความรู้เรื่องของอาชีพและการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เลยมีการได้คุยกันแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์กันกันไปปากต่อปากสู่หมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดทำให้เราได้ กลุ่มเครือข่ายทสมควบคุมอย่างเข้มแข็งถ้าทสมเนี่ยมันเป็นชาวบ้านอย่างเดียวเนี่ยจะยืนอย่างไม่ได้ เราต้องยืนสามขาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนแล้วก็ประชาชน
ในการสนับสนุนเครือข่ายก็คือในเรื่องของวิชาวิชาการ และที่สำคัญก็คือในเรื่องของยานพาหนะ ถ้าทสมร้องขอมาเราก็จะดำเนินการและก็ช่วยเหลือในสิ่งที่ทสมต้องการ
คลองตำรวจเนี่ยคือเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าในเขตของนิคมอุตสาหกรรม คืออมตะเราก็เป็นผู้ประกอบการที่ที่เป็นผู้พัฒนา คือต้องเรียนตรงผู้บริหารเราเองท่านนโยบายชัดเจนว่า นิคมต้องอยู่คู่กับชุมชนให้ได้นะครับ คือเรามาตั้งนิคมเนี่ยหลายๆคนมองว่าโรงงานเกิดอุตสาหกรรมเกิดอาจต้องมีผลกระทบกับชุมชนฉะนั้นเราเราต้องมีส่วนร่วมอย่างมากนะในการดูแลชุมชนทำให้รักษาสภาพสิ่งแวดล้อมไว้ให้อยู่ได้ เงินอย่างเดียวมันช่วยไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่ยั่งยืน เราต้องพยายามให้ให้โรงงานมีรู้สึกว่ารักชุมชน รักสิ่งแวดล้อม
โดยภาพรวมจริงๆแล้วในส่วนของสำนักงานเราเองเนี่ย มีบทบาทที่เข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของนักวิชาการในเรื่องของงบประมาณบางส่วนที่ที่ยังขาดเหลืออยู่ที่ทางสำนักงานเราก็จะช่วยไป support ในเรื่องพวกนี้สิ่งดีสิ่งหนึ่งที่เราได้จากเครือข่ายก็คือว่าความเข้มแข็งของพวกเขาแล้วก็มีการกระจายไปทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันมาในการทำกิจกรรมร่วมๆกัน แล้วก็หมุนเวียนกันทำมันก็เป็นลักษณะเหมือนกับไม่เหนื่อยกันหมดทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนก็ เข้ามาสัมผัสจริงๆและเห็นจริงๆ นะครับตรงส่วนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นความโชคดีของจังหวัดเราหรืออาจจะเป็นความโชคดีของผมที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้มีเครือข่ายที่มีศักยภาพแบบนี้มากกว่า
การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้สำเร็จได้นั้น เครือข่ายที่ร่วมมือร่วมใจและเข้มแข็ง การบริหารจัดการและการรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่จะสามารถอนุรักษ์ให้สิ่งแวดล้อมยังคงอยู่ต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการอาสาดูแลโลก เพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคงอยู่ และดูแลเราต่อไปค่ะ